ไปกับหนุ่มที่เศร้าเสื้อสีเทาอย่างเขาที่มัน
หมดยังเนี่ยเอาไปปิด เอาไปล้าง
ไปกับหนุ่มแบดบอยที่เชื่อเธออย่างเขาที่มันอาดี
อืม อารมณ์ดีอันนี้แช่มาม่าวันนี้ทำเมนูอะไรคะ
มาม่าใบผัดกะเพราแล้วก็ใส่ ใส่
ผัดมาม่าใส่ใบกะเพราใส่คะน้าหมูชิ้นบ่อืม เครื่อง ผู้ช่วย โอ้ย ผู้ช่วยเฮ็ดหยังเด็ดใบกะเพราบ่จ้า โอ้ย ใครจะผัดหนูจะผัดให้แม่ผัด เครื่องพร้อม ใส่หมูใส่ไข่ผักคะน้า
แม่หนูขอทำเองได้ไหมอันเนี้ย
อย่าอะไรนะ
เนี่ยอันเนี้ย
อย่าไปทำมันเดี๋ยวมันก็แตก แช่มาม่าไว้ เออ เด็ดหมดยัง
หมดแล้ว
อ่า
มีเอาเก็บตรงพื้นด้วยเนี่ย
เก็บไปไหนพื้นน่ะ เออเนี่ยเทลงไป เอา จังไหนต่อบัดนะ
เราต้องทดสอบก่อนว่าร่วงไหม ไม่ร่วง
นู่นเอาไปล้าง ล้างให้สะอาดแล้ววางวางไว้ที่จานนะลูก หล่อนแล้วยัง
มา ไปที่จานเนาะ
หอมยัง อืม
เราต้องทำอย่างนี้ก่อน
อืม จะได้กินง่ายปะเนาะ
ต้องเอาน้ำออกให้หมดก่อนไง
เหรอ เอ้า ทำไมทำไมใส่อย่างนั้นอ่ะทำไมไม่วางไว้เลย <laughs> ผัดเองใช่ไหมวันนี้
เร็ว
เดี๋ยวน้ำมันมันร้อนก่อนลูกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคคั่วหมูไปหน่อยนึง อืม ตอกไข่เป็นไหมตอกไข่อะ ไข่ใส่เลยสามฟอง เอาไข่ใส่สามฟอง
อืม
อืม
อืมทำไงอ่ะ
เอา นี่กับมาตอกใส่กระทะเร็วๆ เออ นั่นแหละ
อืม
เอาเอาสิพัดมาม่าให้กิน เอาระวังลงต่ำๆ เอาลงต่ำๆ
อืม
เอาลงต่ำๆ มันจะกระเด็น
หนูไม่กล้า
เอาสิได้กินบ่เนี่ยเอาเร็วๆ อืม บอกว่าเอาลงต่ำๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูต้องเอามาลงตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
เอาลงนี่สิมันยังไม่หมดเลย แม่บอกให้เอาลงต่ำๆ
ก็หนูไม่รู้ว่าตำๆไปไหนอ่ะ
ตอกใหม่ ก็คือเอาลงอย่างนี้เอามันชิดๆเร็วๆเร็วๆ ตอกเลยไม่ใช่ช้อนนี่ลูกช้อน อืมเอามันอย่างนี้มันไม่กระเด็นหรอกเออนั่นแหละ
อืม
โอ้ยอย่าตกใจอย่างนี้อ่ะมานี่มานี่มามามาถ่ายให้แม่มา มา แห้งๆนะคะ อืม นี่ก็ใส่มาม่าใส่มาม่าที่แช่น้ำไว้ เอา คั่ว อืม แล้วก็ใส่เครื่องที่ เตรียมไว้เครื่อง คั่วเดี๋ยวเอาน้ำมาหยอดแป๊บนึง ของเด็ดเลย ยืนตรงนั้นแหละยืนไกลๆกลัวมันกระเด็นนะ กดถ่ายยาวอัดถ่ายยาว เอาใหม่กดออกแล้วใหม่ ใส่พริกเม็ด มันเห็นไหมล่ะ เห็นปะ นี่ ใส่เครื่อง หยอดน้ำนิดนึง ผัดมาม่าขี้เมาป่ะ จะใส่น้ำมันหอยลงหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันไม่นัว น้ำมันหอยกับรสดี มันไม่นัวจ้ะ นี่ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้นะไม่เด้อผัดมาม่า ใส่นะ ชุนเหรอ ชุนเหรอลูก
หนูไม่ชอบตอนที่
กระเด็นไงเมื่อกี้
อืม
กระเด็น จะผัดช่วยแต่น้ำมันกระเด็นใส่ อืม จะแซ่บ ดมกลิ่นเอา รู้ว่าอร่อย ผัดมาม่ายั่วๆอืม
ขอดมหน่อยดิ
อ่ะดู ไม่จะปิดกันละ
ตกใจกลัวน้ำมันกระเด็นใส่จมูก
อ่ะ กินเลยไหม
กินเลย
โอเค นี่ อือ เอาเยอะเปล่า
เยอะ
เยอะๆ อ่ะ กินไปก่อน อืม สำหรับคลิปค่ะ ไหน เป็นไง ผัดมาม่า ใส่หมูใส่ไข่ ซิมเบิ้ง ร้อนอ่ะ
ๆอร่อย
อร่อย เป็นไง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
นั่งยังอร่อยอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า
บาย